อาจารย์หน่อยพี่มาถึงทะเลแล้ว เชื่อยัง จาก โรบินสันเพชรบุรีอ่ะทำพาสปอร์ตเสร็จเร็วมากเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็ขับรถมา15 กิโลถึงหาดเจ้าสำราญอ่ะ หาดเจ้าก็คงสวยอยู่เหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ยืนยัน ว่าหาดเจ้าสำราญจริงๆเดี๋ยวจะมีคลิปจากน้องคนหนึ่ง บอกว่าหาดเจ้าสำราญจริงๆค่ะน้องเข้ามาจากเมืองนนท์ ดีใจจังเลยป้าหิวทะเลอ่ะ ป้าหิวทะเลต้องมาหาทะเลให้ได้ ดีค่ะ ป้าทุนดีมาถึงหาดเจ้าสำราญแล้วไหนว่าหาดเจ้าสำราญไกลไงก็แค่ปากซอยอ่ะ
เนี่ยค่ะหาดเจ้าสำราญค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วหนูมาบ่อยไหมคะ
มาบ่อยค่ะ
อ๋อเหรอบ้านอยู่ไหนอะลูก
อ๋ออยู่นนท์ค่ะ
นนทบุรี
ใช่ค่ะ
ก็ผ่านราชบุรีบ้านป้านะ
ค่ะ
แล้วมันน่าเที่ยวยังไงบ้างคะ
อากาศดีค่ะทะเลสวย
อากาศดีทะเลสวยแล้วมาพักที่นี่เหรอ
ใช่ อ๋อมา
หนูคุยไปป้าจะแพลนไปที่ทะเล
อ๋อมากับครอบครัวเฉยๆค่ะ
แล้วก็กลับ
ใช่ค่ะ
มาเช้ากลับเย็นแล้วมาบ่อยไหมคะ
ใช่ มาบ่อยค่ะ
เหรอแล้วจากเมืองนนท์น่ะฝ่าฟันรถติดมาใช้เวลาเท่าไหร่อะคะ
อ๋อ ก็ประมาณ2-3 ชั่วโมงได้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ ขอบคุณมากนะคะยืนยันอีกครั้งว่า
นี่หาดเจ้าสำราญ
หาดเจ้าสำราญจริงๆเนอะขอบคุณนะลูก
ใช่
หาดเจ้าสำราญนะคะอยู่จังหวัดเพชรบุรีอ่ะ ราชบุรีกับกรุงเทพต่างกัน108 กิโลนะคะและจากราชบุรีมาเพชรบุรีเนี่ยประมาณ50 กิโลค่ะ จากเพชรบุรีแยกมหาเจ้า15 กิโล มาชมทะเลสวยๆหาดสะอาดสะอาดนะคะ เนี่ยแล้วก็น่าเล่นจังเลยเสียดายจังวันนี้ป้าไม่ได้เอาบิกินี่มานะ ไม่งั้นป้าจะเล่นน้ำทะเลให้ FC ของป้าได้เห็นนะคะ ดูสิสวยขนาดเนี้ย ต้องมานะ
ป้าไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเจ้าสำราญหรอกค่ะวันนี้แต่ป้ามาทำพาสปอร์ตที่เพชรบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่ดีดีทำใช้เวลารวดเร็ว ป้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกภาพตัวเองด้วย รูปที่ติดพาสปอร์ตอะ
ดูค่ะ เสียงคลื่นนะ
ว่าพอใจไหมนะคะ เจ้าหน้าที่ให้บริการเป็นกันเองประทับใจที่สุดเลยค่ะ
เสียงคลื่น เรียบใช่ค่ะ แสดงว่าวันนี้ดินฟ้าอากาศอำนวยนะ
แล้วป้าก็คิดว่ามาถึงทะเลแล้วป้ากระหายทะเลมานานนานอะ
ทะเลไม่ฉุนเฉียวไม่ผาดโผนค่ะ
เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วป้าจึงต้องมาให้ถึงทะเลให้ได้ค่ะ
เห็นไหมคะเห็นทะเลไหม ที่จริงอ่ะบ้านป้า จังหวัดราชบุรีเนี่ยค่ะขับรถมาทะเลเนี่ย ก็ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็ถึงทะเลแล้วนะคะ ที่นี่อาหารการกินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะเป็นของสดสดจากทะเล ราคาก็ถูกถูกนะคะ เนี่ยค่ะ น่าเที่ยวจริงๆเลยอ่ะ ไปดูแผนที่ประเทศไทยนะคะตรงอ่าวไทยอ่ะที่เหมือนกอไก่อ่ะ ด้านนี้อยู่จังหวัดเพชรบุรี